มื้อนี้มีคนเฮ็ดกับข้าวให้กิน
<laughs> มาเด้อ มาเด้อ ผัดแตง ผัดแตง
มีคนดังแห่งวงการติ๊กต็อก <laughs> ผู้ใดเป็น FC ยายจุกรู
สิมาดงมาดังอีหยัง
มื้อนี้ข่อยสิได้กินฝีมือยายจุกูเด้อทุกคน
อยู่แบบเมาะๆแมะๆนี่ล่ะ
เดี๋ยวสิเลียมือถ่า แซ่บแน่นอน ใส่ผงเอลซ่า
โอ้ย สู กูมางามแท้บัดนี้
ใส่ผงเอลซ่าหลาย
ๆ ข่อยสิจำกูได้เนาะ ปนเริ่มอยู่
มันยังแซ่บ ข่อยบ่รอด ถ้าข่อยบ่ใส่ฟิลเตอร์ข่อยบ่รอด
โอ้ย ก็เบิ่งหน้าข่อยแน่
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องสวยไปด้วยกัน เลิศ
ว่าแม่นอันอุกกาบาตเฮ็ดกากซากอยู่หน้านะ
งาม โตจริงงามกว่าในรูป
จนว่าคนมาคอมเมนต์ว่าอันก็ใส่ฟิลเตอร์แน่วะนะ
บ่ โตจริงงามกว่า
คลิปอันนั้นไหม เดี๋ยวไปเอากระทะก่อน
เดี๋ยวสิบอก FC ว่าผู้ใดเป็น FC ยายจุกู โตจริงลาวงามกว่าในคลิป
โอ้ย